ทีนี้เรามาดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานในหน้าที่นะครับ ถ้าเขาให้เรียงเจ็ดศักนะครับกฎหมายไทยเรียงให้ได้นะครับ นะหนึ่งรัฐธรรมนูญ สองพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ สามพระราชบัญญัติพรบ สี่พรกพระราชกำหนดห้าพรดพระราชกฤษฎีกาหกกฎกระทรวงเจ็ด ข้อ นะครับข้อกำหนดข้อบังคับนะครับไม่ใช่มีแค่สองท้องถิ่นนะครับอันนี้ผมพิมพ์เกินมาเฉยๆข้อบัญญัติต่างๆไม่ใช่เป็นกฎระเบียบข้อบังคับ อยู่ย่อยสุดนะครับ อ่าเรามาดูนะครับแล้วก็ วันนี้ให้มันทันสมัยนี่นะครับอ่าทันสมัยก็คือครม.นะครับเดี๋ยว นะครับ เราก็ได้ใส่เข้าไปใน ไลน์กลุ่มไลน์ของเรานะครับนะกลุ่มไลน์ของพวกเรานะครับ ชื่อ นะครับอ่า โอเคครับเดี๋ยวกลับมานิดนึงเนาะนะครับเรามาเริ่มที่คำว่ารัฐธรรมนูญนะครับเขาไม่ถามหรอกว่ามีกี่หมวดกี่มาตรานะครับแต่ระวังหนึ่ง สอง สามอันแรกและที่เป็นกระแส กระแสตอนนั้นคือการได้มาซึ่งนายกการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองมาตราสองห้าเจ็ดแต่ตอนนี้กระแสที่มาแรงคือ อะไรครับ คณะรัฐมนตรี นะครับ แนวนโยบายแห่งรัฐ นะครับท่านภกาวดีช่วยปิดไมค์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ อ่า โอเคกลับมานิดนึงนะครับ อ่าเรามาเริ่มตรงคำว่าอะไรครับ ตัว บททั่วไปนะครับ ประเทศไทยนะครับเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้นี่มาตราหนึ่งนะครับ มาตราสอง ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เอาแค่สามมาตราสำคัญนะครับมาตราสามอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะครับ ทรงใช้อำนาจทางอะไรบ้างครับรัฐสภา คณะรัฐมนตรีทางศาล นะครับ พระมหากษัตริย์ไม่เอามาออกนะครับน่าจะเป็นหมวดสาม นะครับนี่ที่เป็นกระแสนะครับที่มีเฟกนิวขึ้นมาว่าหกสิบปีได้ หนึ่งพัน นะครับได้ดูข่าวไหมครับแล้วผมก็ลงไปในไลน์กลุ่มแล้วเนาะนะครับสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยบุคคลซึ่งมีอายุเกินหกสิบปีและไม่มีรายได้เพียงพอเห็นไหมกฎหมายเขียนว่า หกสิบถึงหกสิบเก้าปีได้รับหกร้อยนะไม่ใช่ หกพัน เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า เจ็ดร้อย แปดสิบถึงแปดสิบเก้า นะครับแล้วก็อะไรนะเก้าสิบนะครับไม่ใช่ได้เก้าร้อยนะเก้าสิบได้ หนึ่งพัน นะครับนี่นี่ช่วงนี้ที่อยู่ในข่าวเมื่อวาน นะครับอ๋อคนพิการ นะครับแปดร้อยบาทเนาะอสมหกร้อยพิเศษขึ้นมา หนึ่งพัน นะครับ ตามอายุนะครับอยากได้พันก็คือผู้สูงอายุเท่าไหร่ครับเก้าสิบปีขึ้นได้ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน นะครับเอากลับมาตรงคำว่าหน้าหมวดสี่ครับหน้าที่ปวงชนชาวไทย นะครับต้องเข้ารับการศึกษาอบรมภาคบังคับ หมวดห้าครับหน้าที่ของรัฐ นะครับ รัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลาสิบสองปีตามรัฐธรรมนูญนะครับคสช.เลยออกเพิ่มเป็นสิบห้าปีเรียนฟรี นะครับก่อนวัยเรียนจนจบภาคบังคับ พยายามเน้นทันที่มันเกี่ยวข้องกับกระแสสังคมนะครับแนวนโยบายแห่งรัฐนะครับมียุทธศาสตร์ชาติมีแล้วนะครับคงแข่งคนโอล้อมหารนะครับตามหลักธรรมาภิบาล Good Governance หกข้อ นะครับนิติธรรมคุณธรรมความโปร่งใสการมีส่วนร่วมความรับผิดชอบความคุ้มค่า แล้วก็ตามมาด้วยรัฐสภา นะครับนะถ้าตอนนั้นก็ได้เกินกึ่งหนึ่ง <laughs> นะครับนะพรรค ผสม <laughs> รัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับ อ่ะเราก็ลองมาดูรัฐสภานะครับประกอบไปด้วยสสห้าร้อยสวสองร้อยนะครับนี่คือตามรัฐธรรมนูญ แต่ที่เขาเขียนบัญญัติไว้ให้สวสองร้อยห้าสิบคนนะครับมีสิทธิ์จนถึงรอบนี้รอบหน้าไม่มีสิทธิ์โหวตนายกนะครับรัฐสภามีสสห้าร้อย นะครับสวสองร้อย นะครับนะอันนั้นตอนนั้นน่ะน่าน่าถามแต่ตอนนี้น่าถามคำนี้ นะครับ <laughs> คณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมีสามสิบหกคนเดี๋ยวหลังเบรกเรามานับนะครับ นะว่ามีสามสิบสองคนหรือสามสิบเอ็ดนะท่านเศรษฐาควบรัฐมนตรีคลังใช่ไหมประกาศราชกิจจาแต่งตั้งแล้ว นะครับเดี๋ยวหลังเบรกเรามานับกันอีกทีหนึ่งตอนนี้กลับมาตามรัฐธรรมนูญก่อน ถ้าเขาถามตามรัฐธรรมนูญฉบับสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับคณะรัฐมนตรีมีกี่คนตอบคณะ สามสิบหกคน รัฐมนตรีมีกี่คนไม่เกินสามสิบห้าเห็นไหมครับท่านเศรษฐาเลยแค่สามสิบสามพอไม่เกินไง นะครับนะต้องแถลงนโยบายภายในกี่วันนับแต่วันเข้ารับตำแหน่งภายในสิบห้าวันนะครับอาจจะเป็นวันที่แปดเขาบอกว่าวันที่แปดนะครับเข้าหน้าที่เข้ารับหน้าที่พรุ่งนี้นะครับ นะฮะอ่าภายในสิบห้าวันนับแต่เข้ารับหน้าที่ อายุ นะครับรัฐมนตรีต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิดอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปี การศึกษาปริญญาตรีหรือเทียบเท่า เห็นไหมครับอ๋อสวอายุสี่สิบ สสเท่าไหร่ครับยี่สิบห้า <laughs> นะแต่ถ้าเป็นรัฐมนตรีเท่าไหร่ครับไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปี นะครับ แล้วก็บอกว่านะจะเป็นสสหรือไม่ก็ได้คณะรัฐมนตรีอ่า เห็นไหมครับนี่นี่ประเด็น นะครับคนนอกคนนอกรัฐมนตรีคนนอก นะครับ หมวดเก้าการขัดกันแห่งผลประโยชน์นะครับนะต้องดำรงตำแหน่งอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับจะสสหรือสวจะดำรงตำแหน่งหรือทำหน้าที่หน่วยงานของรัฐวิสาหกิจไม่ได้นะครับ นะศาลมีกี่ศาล ตอบสามศาลครับหนึ่งศาลยุติธรรม สองศาลปกครองสามศาลทหาร คำว่าศาลเฉยๆเนี่ยมีสามศาล นะครับนะศาลยุติธรรมประกอบไปด้วยศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาศาลปกครองประกอบไปด้วย ศาลปกครองชั้นต้นและสูงสุด นะครับ โอเคแล้วศาลรัฐธรรมนูญนะครับตัวที่สี่นะครับที่แยกต่างหากสูงสุดมีเก้าคน ถ้าไม่เป็นกระแสไม่ว่ากันนะครับคราวละเจ็ดปี นะครับ องค์กรอิสระมีกี่องค์กรมีห้าองค์กร กกต เจ็ดคนคราวละเจ็ดปีวาระเดียวผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับสามคนเจ็ดปีวาระเดียว นะครับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเจ็ดคนเจ็ดปีวาระเดียวปปชนะครับเก้าคนเจ็ดปีวาระเดียว คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินมีเจ็ดคนเจ็ดปีวาระเดียว นะครับนะอายุสี่สิบห้าไม่เกินเจ็ดสิบ นะครับ อืมโอเคนะครับ เดี๋ยวนี้เขาเลิกแล้วไอทีวงไอทีวี <laughs> ฟ้าเฟ้อส้มอะไรจบแล้วนะครับเอากลับมานะครับ นะ การปกการปกครองส่วนท้องถิ่นนายกไม่ไม่มีแล้วช่วงนี้อ่าโอเคอันนี้น่าจะตอบครับ นะในเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญกระทำโดยหนึ่งคณะรัฐมนตรี หรือสมาชิกสสสภาผู้แทนราษฎรหนึ่งในห้า หนึ่งในห้าของสสก็คือห้าร้อยก็หนึ่งร้อย หนึ่งในห้าของรัฐมนตรีสามสิบสามคนคือ <laughs> ปัจจุบันนะครับถามปัจจุบันนะครับแล้วก็หรือสสและและแปลว่าบวกนะครับสวนะครับสสห้าร้อยบวกสวสองร้อย เจ็ดร้อยนะครับว่าไป นะครับแล้วก็โดยประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น คน นะครับรัฐสภาถ้าเขาช่วงนี้เขาประชุมก็สามวาระช่วงนี้ไม่ประชุมแล้วนะครับช่วงนี้รอเข้าตำแหน่งนะครับนะ ปฏิรูปประเทศผ่านนะครับ อ่าโอเค นี่ไงมาตราที่เขาจะแก้สมัยนั้นนะท่านพิธาไม่ได้เป็นนายกก็คงจะเงียบไปนะครับ นะลองฟังดูเล่นๆเนาะมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับประมวลกฎหมายอาญาบัญญัติว่า ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปี นะครับมาตราสองเจ็ดสองที่บอกว่าห้าปีแรก นะครับในช่วงห้าปีแรกเขายังอยู่นะครับตอนนี้เขาก็เลยโหวตตอนนี้ไม่เรียบร้อยแล้วผ่านแล้ว นะครับ ดูคำสั่งคสช.ที่มีผล ส่งถึงปัจจุบัน นะครับสกสคมีกี่คนนะครับ นะผมก็เลย นะครับส่งใน ไลน์ให้ท่านแล้วเนาะครับว่าสิ่งที่เราเอาไว้ช่วยจำ นะครับ ตัวทีเปิดผิดอันนะครับขออภัยนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสรุปช่วยจำนะครับ นะเดี๋ยวจะปรับเพิ่มเติมให้นะครับมีฉบับที่สี่เพิ่มขึ้นมานะครับ สรุปช่วยจำมาแล้วครับตัวนี้ นะครับ นะอันนี้เป็นเทคนิคนะครับฟังไว้เดี๋ยว มาแล้วครับ อย่างเงี้ย นะครับ เป็นไฟล์หมายเลขสองนะครับไม่ใช่สองเด้นะครับชื่อยาวอยู่เนาะหมายเลขสิบเอ็ดนะครับในไฟล์ของท่าน นะครับ มาครับผมยกตัวอย่างนะครับ เพื่อนมาแล้วนะครับ เพื่อนมานิดหนึ่งรับเพื่อนแน่นหน่อย เชิญครับ วิธีการนะครับ ปึ๊บ นะครับขออนุญาตขยายนิดนึงนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับ ให้จำแบบนี้นะครับกฎหมายถ้าเขาออกจากนี้ไปอ่านเยอะๆแล้วฝึกจำนะครับ คน ปีประธานสัดส่วนหน้าที่ นะครับตัวอย่างเช่นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเลขเก้าใหญ่สิบห้า มีกี่คนครับโรงเรียนขนาดเล็กนักเรียนไม่เกินสามร้อยคนมี คณะกรรมการโรงเรียนเก้าคน นักเรียนเกินกว่าสามร้อยคือสามร้อยหนึ่งคนมีสิบห้าคนได้ไหมครับคราวละกี่ปีสี่ปีไม่เกินสองวันละติด นะครับระวังข้อยกเว้นอย่างเช่นโรงเรียนที่มีครูคนเดียวก็เป็นได้ตลอด คนปี นะครับ ประธานคือใครผู้ทรงคุณวุฒิ นะครับผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษาศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมคนปีประธานสัดส่วน ครูครองชุมถิ่นเก่าพระสงฆ์ผู้แทนครูผู้ปกครองชุมชนท้องถิ่นศิษย์เก่าผู้แทนศาสนาเลขหนึ่งใหญ่สองผู้ทรงเลขหนึ่งใหญ่ห้าว่าแตกต่างกันนะครับรวมแล้วนะครับเป็นยังไงครับอ๋อเลขเก้าใหญ่สิบห้า แล้วก็ทำหน้าที่อะไรนะครับให้ความเห็นชอบเห็นไหมเนี่ยเขียนย้ายกันมาเนี่ยดูแลช่วยเหลือกำกับติดตามอ่าอีกสักรอบครับคนปีประธานสัดส่วนหน้าที่ นะครับ แล้วก็ลองไล่ลงมานะครับคณะกรรมการเขตไม่ถูกคสช.ยกเลิกเนาะ นะครับมีสิบห้าคนแล้วก็ไม่มีอยู่กับมัธยมอยู่กับเราแล้วนะครับโรงเรียนเอกชนแยกไปอยู่กับสำนักรัฐมนตรีแล้วนะครับอ๋อ ไม่ต้องไปจำสิบเจ็ดแล้ว นะครับคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพยังคงเดิมเนาะสิบเจ็ด นะครับสกสคนะครับตามนั้นเขียนยี่สิบสามแต่โดนคำสั่งคสช.เหลือเก้าคน นะครับแล้วก็กพฐไม่เปลี่ยนแปลงครับไม่เกินยี่สิบเจ็ดใส่คำว่าไม่เกิน อุดมไม่ต้องจำครับเพราะว่าเขาแยกเป็นกระทรวงอุดมวิทย์อาชีวะสามสิบสอง นะครับคุรุสภาเท่าไหร่ครับสิบสอง นะครับนะตามอันใหม่นะครับสภาการศึกษาเลยสี่สิบเอ็ดกคศ นะครับสิบห้า นะครับอกคศนะครับตอนนี้กลับมามีแล้วนะครับอ่า ต้องมีแล้วนะครับนี่ตัวเก่าอยู่ต้องแก้นะครับมีสิบเอ็ดคน นะครับต้องเขียนเป็นสิบเอ็ดนะครับ นะแล้วก็กตปนนะครับเก้าคน นะครับอ่านี่นะครับ เออนะครับพื้นโดมอาคุรุภาพื้นยี่สิบเจ็ด <laughs> นะโดมไม่จำแล้วนะครับ อา สามสิบสอง คุรุสิบสองพาสี่สิบเอ็ดนะครับนอกนั้นก็เลขเก้าใหญ่สิบห้า เห็นไหมครับนี่คือวิธีการจำนะครับ จำได้แล้วเรากลับมาครับ นะกลับมาไล่ในส่วนของ ประเด็นนะครับอ๋อ นะครับอ๋อนะครับสกสคเก้าครุสภาเหลือสามสิบห้า นะครับแล้วก็จะมีศึกษาธิการภาคกี่แห่งครับสิบแปดภาค แล้วก็จะมีการกักตัวนักเรียนเวลาทะเลาะวิวาทได้หกชั่วโมง นะครับ นะแล้วก็โทษในเรื่องของอะไรนี่อกกพ ไม่ค่อยเกี่ยวกับเราไม่จำครับ นะแล้วก็เรื่องของคณะกรรมการครุสภาสิบสองคน นะครับแล้วก็ขับเคลื่อนมานานแล้วครับมันหลายปีมาแล้วนะครับแล้วก็กสจยังมีเนาะสิบหกถึงสิบแปด นะครับนะผู้ว่าราชการหรือรองผู้ว่าได้รับหมายเป็นประธาน แล้วก็มีอกสจอีกเก้าท่าน นะครับ แล้วก็มาตรฐานวิชาชีพนะครับ โอเค